ผู้ชมคะนาทีนี้จะบอกเลยว่าคุณบุ๋ม
ค่ะ อืม
ปนัดดานั้นฮอตสุดๆฉุดไม่อยู่แล้วจ้ะแม่บอกเลยว่างานไหนงานนั้นต้องมีเธอมาเช็คคิวงานกันหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง
จริงค่ะ อืม นี่
ล่าสุดค่ะคุณบุ๋มนะก็ยังโพสต์คิวงานโชว์ตัวตัวตามต่างจังหวัดด้วยขนาดงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ยังรับเลย
อืม ยังรับนะอืมค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมงานยุ่งขนาดนี้แม่บุ๋มเลยขอประกาศไม่ขอดำเนินคดีฟ้องร้องกับคู่กัด
อ้าวเหรอ
สสคุณเอ๋ ปารีณาแล้วทั้งที่จ่ายค่าทนายไปแล้วด้วยค่ะ
อ้าว อืม
ก็ไม่อะไรค่ะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพอพี่มานั่งนึกอะนะ คือเขาก็คงเจออะไรแล้วแหละ อ่า แล้วเราก็คิดว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด พี่เองก็มีงานยุ่งของพี่อยู่แล้วในการทำงาน พี่พี่เกรงแค่ว่าขนาดเราอยู่เฉยๆเรายังเจอขนาดนี้ ถ้าเราไปอะไรมากมาย เดี๋ยวจะเจอหนักกว่านี้หรือเปล่ากับคนแบบนี้ เราก็เลยคิดว่าอยู่เฉยๆของเราดีกว่า ทำงานทำหน้าที่ของเราต่อไปช่วยคนต่อไปของเราเหมือนเดิม คือตอนแรกทำเรื่องเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จ่ายเงินทนายความไปเรียบร้อยด้วยด้วยค่าเสียเวลา เพราะมานั่งนึกอีกทีนึง ฉันอยู่ของฉันเฉยๆดีกว่า มานั่งเสียเวลากับเรื่องแบบนี้กับคนนิสัยแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ
อืม
อืม นะคะ
ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะแม่บอกว่างั้นนะคะอ่ะอีกเรื่องที่ต้องขอความคิดเห็นก็คือประเด็นร้อนค่ะน้องนางงามซิมิลาที่ออกมาประท้วงกรรมการจนเป็นข่าวใหญ่เลย
ใช่ ค่ะ <chuckles> เออ คลิปนี้ไง
คือคลิปนี้แหละคุณผู้ชมคือคุณบุ๋มเนี่ยเขาพูดไว้ดีนะคุณบุ๋มบอกว่าในฐานะอดีตรุ่นพี่นางงามเคยแรงนะคะว่าหากเราคิดจะเข้าประกวดแล้วไม่พอใจนะต้องให้พี่เลี้ยงนางงามเป็นคนออกมาไฟท์แทนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยภาพลักษณ์แรงๆจะติดตัวนางงามไปตลอดไปประกวดเวทีไหนก็จะปวดหัวแน่นอนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลแบบนี้ แต่ก่อนเนี่ยมีบางบางคนเนี่ยเอาขันน้ำพานรองอะไม่พอใจนะตัวเองได้รองนะ ขนาดได้รองนะ ขนาดได้รองนะ ขันน้ำพานรองวางแล้วเตะเปี้ยงขึ้นมาอย่างนี้ก็มี นี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนน้องๆนางงามรุ่นต่อๆไป ถ้าอยากจะวีนอะไร ถ้าหนูมีพี่เลี้ยง หนูให้พี่เลี้ยงวีนลูก หนูอยากทำเอง คนมองได้สองมุม หนึ่งคือ เอ้า ก็แรงอย่างนี้ไง เขาถึงไม่กล้าเลือกแก แล้วเวทีต่อไปจะกล้าเลือกหนูเหรอ กล้าเลือกหนูเหรอ ดิฉันเป็นนักสู้ ดิฉันเป็นนางงามที่แรงมาก่อน ดิฉันรู้ ว่ามันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราเลยค่ะ
นะคะพี่บุ๋มพูดดีเนาะ
นี่ไง รุ่นพี่เขาเตือนไว้ต้องฟังนะ
ใช่ค่ะ